สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Niddeiyw Ford กันอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้นี่ก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ นั่นก็คือรุ่น XLS ราคาอยู่ที่ 879,000 บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ให้แรงม้าถึง 170 แรงม้า ให้แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะคะ มีให้เลือกถึง 5 สีค่ะ ได้แก่สีดำ สีขาว สีเทา แล้วก็สีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้าชอบสีไหนก็ request มาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะนี่ก็ทำการตกแต่งเป็นหน้าแร็ปเตอร์นะคะ แบบนี้เลยหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแท้ของแร็ปเตอร์นะคะ จะทำเป็นสีดำด้าน มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดนะคะกันชนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบหน้าแร็ปเตอร์เลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ ซึ่งตัวรถจะเป็นสีดำเงานะคะทำให้รถดู มีมิติหล่อเข้มมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างชุดครอบไฟนี้ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แม็กที่ลูกค้าเลือกจะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ เป็น ของแวมไพร์ค่ะ ขนาดซีรีส์ยางนะคะ 275 55 R 20 คันนี้ไม่ได้ยกนะคะ เป็นช่วงล่างเดิมๆของรุ่น XLS นะคะทำให้แบบตอนที่เราขับจะได้ถึงความรู้สึกของช่วงล่างว่านุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ชุดครอบเบ้ารองมือจับนี่ก็ใส่ให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ นี่ก็ใส่ให้เลยนะคะ เป็นของศูนย์แท้เลย เปอร์เซ็นต์ฟิล์มคุณลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้ขนาดเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเท่าไหร่ ไฮไลท์นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นชื่อของบริษัทของลูกค้าเลย นี่ก็แถมให้กับคุณลูกค้าไปนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันก็ติดให้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นลายสติกเกอร์ด้านท้ายรถนะคะ รุ่น XLS นะคะ จะมีบันไดเหยียบด้านข้างตรงนี้ขึ้นนะคะ ทำให้การขึ้น ด้านหลังสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ชุดครอบไฟท้ายนี่ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ไฟท้ายสามารถเปลี่ยนได้นะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้เป็น Full Option LED นะคะ แบบตัว Wildtrak กันชนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะเราจะตัดดำด้านตรงนี้นะคะ กล้องมองหลังนะคะ อันนี้เมื่อเราใช้งานจะไปแสดงผลตรงหน้าจอข้างหน้านะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 รุ่น XLS นะคะ เป็นรุ่นที่ตอนนี้กำลังขายดีมากเลยนะคะ เป็นกระบะที่ราคาไม่แรงนะคะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นกับนิดเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ อันนี้ ให้ดูเลย ตัวเดิมๆของ XLS นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะตรงนี้ อันนี้นี่ก็เปลี่ยนให้คุณลูกค้านะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ฟังก์ชันด้านในคือ ดูหรูมากเลยนะคะ หน้าจอ multi-touch หน้าจอ Sync 4A อย่างเงี้ยก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ คือดูหรูมากเนี่ยไฮไลท์ตรงนี้ด้วยนะคะ สวย เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะดูกว้างนะคะอันนี้ก็เบาะหนังเลย แถมให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ คือหรูมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ XLS นะคะ กว้างสะดวกสบายใช้งาน แล้วก็โปรโมชั่นนะคะนี่ก็อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้เงินออกรถน้อย หรือจะเน้นเป็นดอกเบี้ยนี่ก็พร้อมที่จะจัดโปรให้กับคุณลูกค้านะคะ หรืออยากจะได้เป็นโปรชุดแต่งแถมฟรีแบบนี้นี่ก็พร้อมจะจัดให้คุณลูกค้าแน่นอน สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 063-891-4581 นะคะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็นิดจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชม เพื่อเป็นแนวทางในการตกแต่งรถเพิ่มเติมยังไงก็ฝากกดติดตามนิดด้วยนะคะ ครั้งนี้นิดจะขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ